จากคลิปก่อนหน้านี้ที่อาจารย์พูดถึงการถามใจตัวเองก็ดีนะคะ หรือการประเมินความพร้อมของตัวเองก็ดี มันมีคำถามสำคัญที่เราจะต้องตอบก็คือว่าแล้วตัวเราเองเนี่ยมีความสนใจหรือว่ามี passion ทางด้านไหนนะคะ ซึ่งมันจะนำไปสู่การเลือกหลักสูตรหรือว่าโปรแกรมการศึกษาต่อที่ใช่สำหรับเรานะคะ ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาช่วยกันดูนะคะว่าเราจะหาข้อมูลว่าหลักสูตรหรือโปรแกรมไหนเป็นสาขาที่จะตรงกับความต้องการของเราหรือไม่กันนะคะ เราก็จะเริ่มจากการดูว่าหลักสูตรนี้นะคะมันสอดคล้องกับความถนัดหรือความเป็นตัวเราหรือไม่นะคะ โดยเราอาจจะดูจาก research interest นะคะ หรือว่าความสนใจหรือหัวข้อวิจัยของหลักสูตรนะคะ ว่าโปรแกรมนั้นเนี่ยมีหัวข้อวิจัยหรือว่ามีความถนัดในการวิจัยที่ตรงกับที่เราสนใจหรือไม่นะคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราก็อาจจะดูได้จากเว็บไซต์ของคณะ หรือเราอาจจะดูจากประวัตินะคะ หรือว่า ซี วี ของอาจารย์ในคณะนะคะ ดูจากผลงานตีพิมพ์ล่าสุดของอาจารย์นะคะ ว่าทำงานวิจัยทางด้านไหนนะคะ เกี่ยวข้องกับทางด้านไหน เป็นสิ่งที่สอดคล้องตรงกันกับสิ่งที่เราสนใจหรือไม่นะคะหรือจะดูจากความเชี่ยวชาญของหลักสูตรนะคะ ว่าหลักสูตรเนี่ยมีโฟกัสความชำนาญหรือความเชี่ยวชาญไปทางด้านไหนบ้างนะคะ มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการจะเรียนต่อหรือไม่ หรือว่าเราจะดูจากการฝึกทักษะเราเพื่องานในอนาคตนะคะ ดูว่าโปรแกรมนั้นเนี่ยมีหน่วยวิจัยศูนย์วิจัย หรือว่ามีแนวทางที่จะฝึกทักษะเราให้เหมาะกับการทำงานทำงานในอนาคตตามที่เราวางแผนไว้หรือไม่ มีการให้เราได้ฝึกงานหรือทำงานกับผู้เชี่ยวชาญในสาขานั้น มีการสร้างเครือข่ายให้เรารู้จักคนในวงการหรือว่ามีบริการทางด้านอาชีพให้เราด้วยไหมนะคะ หรือว่าจะดูจาก coursework นะคะ แล้วก็รูปแบบการเรียนการสอนนะคะ ว่ามีวิชาที่น่าจะทำให้เราเพิ่มพูนความรู้ที่น่าสนใจ แล้วก็สอดคล้องกับสิ่งที่เราอยากจะได้ความรู้เพิ่มหรือไม่ รูปแบบการเรียนเป็นแบบเน้นบรรยาย หรือว่าเน้นการทำวิจัย หรือผสมผสานกันนะคะ เป็นรูปแบบที่เหมาะหรือตรงกับความถนัดของเราไหม รวมถึงรูปแบบการเรียนเป็นแบบเรียนนอกเวลาแบบพาร์ทไทม์ หรือว่าเป็นเรียนแบบออนไลน์ หรือว่าเป็นแบบไฮบริดนะคะ แบบไหนที่จะเหมาะกับเรานะคะ อันนี้เราก็ลองเข้าไปสำรวจตรวจตาดูนะคะ เกี่ยวกับหลักสูตรที่เราสนใจนะคะ ว่าจะสอดคล้องกับความเป็นตัวเราหรือไม่นะคะ สองนะคะก็ดูที่คณาจารย์ในคณะนะคะ อันนี้เราก็อาจจะดูจากความเชี่ยวชาญและชื่อเสียงของอาจารย์ในคณะหรือในหลักสูตรนะคะ ซึ่งเราก็จะสามารถไปศึกษาได้นะคะ ตามเว็บไซต์ เราอาจจะเข้าไปดูผลงานตีพิมพ์ของคณาจารย์ในคณะนะคะว่าเป็นผลงานที่มีอิทธิพลสำคัญไหมนะคะกับสาขานี้นะคะ หรือสาขาที่อาจารย์เขาถนัดไหมนะคะ คณาจารย์เป็นผู้มีชื่อเสียงทางวิชาการในด้านนี้ไหมนะคะ หรือว่าดูจากทุนวิจัยที่ได้รับมาหรือคุณานุประโยชน์ที่คณะได้สร้างไว้นะคะ หรือเราอาจจะไปดูว่ารูปแบบการให้คำปรึกษาของอาจารย์นะคะ คือถ้าเรามีโอกาสที่จะได้คุยกับนักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่นะคะ หรือว่าเราอาจจะไปดูนะคะตามเว็บเพจของคณะนะ เราดูซิว่าปฏิสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับนักศึกษาเนี่ยนะคะ สไตล์การให้คำปรึกษาเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็นักศึกษาได้คำปรึกษาที่ดีไหมนะคะ อาจารย์ให้คุณค่ากับการพัฒนานักศึกษาและให้การสนับสนุนนักศึกษาอย่างไร อันนี้เราก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาตามเว็บไซต์ของเขาดูได้นะคะ ในส่วนเรื่องของการเข้าถึงอาจารย์เนี่ยนะคะ เราก็อาจจะต้องสอบถามจากนักศึกษานะคะที่กำลังเรียนอยู่นะคะ ว่าอาจารย์ในคณะนี้เนี่ยมีเวลาให้กับการอ่านงาน แล้วก็ให้คำปรึกษานักศึกษาอย่างใกล้ชิดหรือไม่ เพราะถ้าเข้าถึงยากหรืออาจารย์ไม่ค่อยอ่านงานหรือว่าอ่านช้า หรือไม่ค่อยไม่ค่อยให้คำแนะนำแนวทางเรา อย่างนี้เราก็อาจจะพบเจอกับปัญหาระหว่างเรียนได้มากกว่านะคะ สามนะคะก็ดูจากชื่อเสียงและ ranking ของมหาวิทยาลัยนะคะ เราก็อาจจะลองหาดูนะคะว่าการจัดอันดับของมหาวิทยาลัยเนี่ยอยู่ในระดับไหนนะคะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยไอ้เรื่อง ranking อาจจะไม่ใช่เป็นประเด็นสำคัญมากนะคะ เพราะว่าการจัดอันดับจริงๆมันจะขึ้นอยู่กับตัวข้อมูลที่ป้อนเข้าไปหลายอย่าง ซึ่งเราก็ต้องไปเจาะลึกดูว่าที่มาของข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างขึ้นอยู่กับอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าที่สำคัญก็คือเราน่าจะดูจากผลงานที่ผ่านมานะคะว่าหลักสูตรเนี่ยมีสถิติที่ดีในการทำให้นักศึกษาจบแล้วก็ได้งานที่มีคุณภาพนะคะ หรือว่าดูจากศิษย์เก่าของหลักสูตรก็ได้ค่ะว่าแนวโน้มเป็นอย่างไรนะคะ สี่นะคะก็ดูจากวัฒนธรรมของคณะแล้วก็มหาวิทยาลัยนะคะ ก็คือโดยภาพรวมดูว่ามหาลัยนั้นเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงนะคะ หรือว่ามีบรรยากาศของการร่วมมือการสนับสนุนกันหรือแข่งขันกันนะคะ แล้วตัวเราเนี่ยเติบโตได้ดีในบรรยากาศแบบไหนนะคะ หรือว่าเราอาจจะลองถามนักศึกษาที่เรียนอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะพอได้คำตอบอยู่นะคะ ส่วนในส่วนของคณะหรือภาควิชาที่เราสนใจนะคะ เราก็ไปดูว่าบรรยากาศของเขาให้ความสำคัญกับการวิจัยหรือการสอนหรือผสมผสานกัน และเราเองถนัดแบบไหนนะคะ ในส่วนของชุมชนนักศึกษานะคะ ก็ดูว่า เอ่อ เขามีความช่วยเหลือกันเกาะกลุ่มกันดีไหมนะคะ หรือว่าต่างคนต่างเรียนนะคะ อันนี้เราก็อาจจะไปลอง เอ่อ หาข้อมูลคร่าวๆในเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมของคณะและมหาวิทยาลัยดูว่ามันเหมาะกับจริตของเราหรือเปล่านะคะ ห้า นะคะ เราก็จะดูที่ทรัพยากรสนับสนุนแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือนะคะ โดยเราอาจจะดูจากว่าหลักสูตรหรือโปรแกรมเนี่ยที่เราสนใจเนี่ยนะคะ มีทรัพยากรสนับสนุนการเรียนหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้างนะคะ เช่นห้องแลบ ห้องปฏิบัติการ ห้องสมุด ห้องคอม นะคะ หรือว่าในส่วนของทุนการศึกษานะคะ ก็ไปดูว่ามีทุนสนับสนุนอะไรในการเรียนบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุนอุดหนุนการวิทยานิพนธ์ ทุนนำเสนอผลงานวิชาการ ทุนพัฒนางานระดับบัณฑิตศึกษานะคะ ทุนผู้ช่วยวิจัย หรือว่าทุนผู้ช่วยสอนอะไรแบบนี้นะคะ รวมถึงมีหน่วยงานที่จะให้คำปรึกษากับนักศึกษาได้ไหมในเรื่องของการเรียนนะคะ หรือว่าการประกอบอาชีพในอนาคต หรือมีเครือข่ายที่จะให้ เราเนี่ยสามารถที่จะไปทำวิจัยร่วมนะคะ อย่างเช่นอุตสาหกรรมโรงงานหน่วยงานรัฐนะคะ เพื่อที่เราจะได้สามารถที่จะไปลองทดสอบดูว่าความเป็นไปของการประกอบอาชีพในอนาคตเป็นยังไงนะคะ ข้อหกนะคะ ก็อาจจะดูจากที่ตั้งและการเดินทางนะคะ ว่าเราเนี่ยอยากจะเรียนที่ไหนจังหวัดอะไร สภาพแวดล้อมภูมิอากาศเป็นยังไง ค่าใช้จ่ายหรือว่าระยะทางจากบ้านและครอบครัวเป็นยังไง นะคะ ซึ่งการดูว่าที่ตั้งของคณะจะสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของเราไหมก็จะเป็นตัวช่วยระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอย่างเช่นคนที่ไม่ชอบอยู่ในเมืองที่วุ่นวาย แล้วก็เราพอเราไปอยู่ใน campus ที่มันยุ่งวุ่นวายบางทีเรารับไม่ไหวอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเกิดความเครียดได้ หรือบางคนไม่ชอบคณะที่เงียบจนเกินไปนะคะ รู้สึกว่ามันโดดเดี่ยวเกินอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้บางทีก็มีประเด็นที่ให้เราตัดสินช่วยเราในการตัดสินใจได้อยู่ แต่ว่าแนะนิดเดียวค่ะว่ามันไม่มีหรอกนะคะที่จะเรียกว่าเป็นหลักสูตรที่ดีที่สุดนะคะ มันมีแต่หลักสูตรที่ว่ามันจะเหมาะกับบริบทของเราในเวลานั้นๆ หรือไม่เท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะค้นหาหลักสูตรหรือโปรแกรมที่เราอยากจะเรียนเนี่ยนะคะ เราควรจะค้นหายังไง อาจารย์ก็มี tips and tricks มาฝากกันนิดหน่อยนะคะ ก็คือ หนึ่ง อย่าพึ่ง Google อย่างเดียวในการค้นหานะคะ เพราะว่าบางทีหลักสูตรที่เขาเขียนไว้ที่หน้าเว็บเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ keyword แบบที่เรา search อยู่แบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือเราควรจะไปตามหน้าเว็บของมหาวิทยาลัยเลยค่ะ แล้วก็ไป visit ไปดูตรงส่วนที่เป็นคณะหรือหลักสูตร แล้วก็คลิกเข้าไปดูค่ะว่ามีคณะอะไรบ้าง มีหลักสูตรอะไรบ้าง แล้วตามไปดู ไปเจาะลึกเพื่อที่จะสำรวจหน้าเว็บหลักสูตรแบบนั้นอาจจะดีกว่า นะคะ หรือว่าอาจจะดูจาก paper ที่ตีพิมพ์ในวารสารใน field ที่เราสนใจ แล้วดูว่าผู้แต่งเนี่ยสังกัดมหาวิทยาลัยไหน แล้วก็ตามไปดูอย่างนี้ก็อาจจะทำให้เราได้ค้นพบสาขาที่เฉพาะเจาะจงที่เราสนใจ แต่ไม่ปรากฏเวลาที่เราค้น Google ก็ได้นะคะ สอง ก็คือการใช้คำ keyword ในการค้นนะคะ อาจจะต้องระบุให้เจาะจงไปเลยนะคะ แทนที่จะค้นว่าหลักสูตรชีววิทยาเฉยๆอย่างเงี้ยนะคะ ตัวอย่างก็อาจจะระบุลงไปเลยว่าเป็นหลักสูตรปริญญาเอกชีววิทยาโมเลกุล หรือการวิจัยด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรชีวภาพทางทะเลแบบนี้เป็นต้นนะคะ สาม ค่ะ การสอบถามเพื่อนฝูงคนรู้จักหรือเครือข่ายของเราก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยได้ค้นพบหลักสูตรที่อาจจะตรงใจเรานะคะ อันนี้ก็เหมือนที่เคยแนะนำไว้แล้วในคลิปก่อนๆนะคะว่าเราสามารถที่จะติดต่อสอบถามขอคุยกับอาจารย์ในหลักสูตรได้นะคะว่าถ้าเราสนใจด้านนี้ด้านนี้เนี่ยเราควรจะคุยกับใครหรือว่าเราควรจะเรียนหลักสูตรไหนนะคะหรือถ้าหลักสูตรนั้นจัดอีเวนต์เช่นเปิดตลาดนัดหลักสูตรอะไรแบบนี้เราก็ควรที่จะไปเข้าร่วมแล้วก็สอบถามหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ แล้วพอเราเจอหลักสูตรที่เราคิดว่าใช่นะคะ คราวนี้เราก็ไปสำรวจหน้าเว็บเขาให้ครบทุกซอกทุกมุมไปเลยนะคะ เราจะได้รู้จักหลักสูตรนี้อย่างละเอียดละออ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับประสบการณ์และความเชี่ยวชาญของคณาจารย์ ผลงานตีพิมพ์ ทิศทางการวิจัย วิชาที่จะเรียน หรือข้อมูลเกี่ยวกับทุนและก็อื่นๆนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าอย่าลืมทักไปถาม ถ้ามีข้อมูลใดๆที่เราอยากจะรู้แต่ไม่มีคำตอบตามเว็บไซต์นะคะ ก็คลิปต่อไปเราจะมาดูกันค่ะว่าขั้นตอนสำหรับการเตรียมตัวสมัครเรียนต้องทำยังไงกันบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ